สวัสดีครับ ยูโชไปเที่ยวไหนมาครับ ไปเที่ยวไหนมา ฮะ หนูไปเที่ยวไหนมา อู้ อู้ ฮะ นอนเก่งมากเลย ฮะ นอนเก่งมากเลย เออ แต่ตอนนี้หนูหิวนม หนูหิวนมเหรอ โอ้ หิวนมอะตกลงจะหิวนม หรือจะคุย ฮะคุยกับแม่ไหม คุยไหมคะ คุยไหมคะ คุยกับแม่ไหมคะ ฮะ คุยกันก่อนไหม ฮะ ฮะ คุยก่อนไหมคะ เนอะ นะ ฮะหนูหิวนมเหรอ หิวนมมากเลย เหรอคะ โอ้ บอกคุณแม่สิ หนูหิวนม เอ๊ะ <laughs> หืม วันนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วคะ หืม ครับ วันนี้หนู2 เดือน กับอีก15 วันแล้ว เอ๋ยสะอึก ฮะ <laughs> อ้ายสะอึก ไปกินน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย